สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
ซีโอสิริกร
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้ที่มาเป็นประธานกันไปแล้ว นะ ก็มาดูดวงเหมือนเดิมครับ กดแชร์ออกไปเซ่
เอ๊ะทำไมมันกดอะไรไม่ติดเลยอ่ะ นะ อยู่ที่ไหนนะยิปซี
เออ กดแชร์กันออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย นะ เก้าสิบเก้าแชร์ มาครับ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เก้าสิบเก้า แชร์ นะเข้ามากันได้นะขอรับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
ไม่สามารถเล่นวิดีโอได้
ใช้เครื่องเล็กแล้วกันถ้าเกิดว่าเครื่องใหญ่มันทำอะไรไม่ได้
นี่ไงได้แล้ว
เออ มาครับกดแชร์ออกไปแซ่
โอ้ก็ปักหมุดแล้วนะแล้วปักยัง โอ้มีไม่หมดอะไรกัน ปักไปแล้วนี่ อยู่ไหมอยู่ไหม
ไม่รู้เนี่ย
กดเข้าไปดิ กดเข้าเข้าเข้าไปดิ มีโพสต์ปักหมุดอยู่ข้างล่างไหม
เครื่องก็ช้า กดแชร์ออกไป
เพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไป นะคะ เพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ ไม่ได้ แชร์ไม่ได้ นะคะ เสียงอะไร
ทำอะไรไม่ได้อ่ะมาครับนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้นก็ดูที่คำว่าสดนะครับถ้ายังมีคำว่าสดแปลว่าพวกเรายังอยู่นะแต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าพวกเราไม่ไม่ไม่อยู่แล้วนะครับนะมาครับ
ไม่สามารถ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกรุณาช่วยแชร์ออกไปด้วยนะคะ เพราะอาจารย์แชร์ไม่ได้นะคะ อาจารย์ถูกปิดกั้นด้วย ถูกบล็อกแชร์ด้วยนะคะ ถ้าท่านใดเข้ามาแล้ว กรุณาช่วยแชร์ ช่วยไลค์ให้อาจารย์ด้วยเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็สามารถถามคำถามมาได้เลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
ติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด จะจำหน่ายเทวรูปเทพเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ
นะตามนี้ครับนะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะเมตตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละนะก็มานั่งคุยกันถึงเรื่องโหราศาสตร์ที่จะเกิดขึ้น เอ่อ อิทธิพลตัวเลขที่อยู่ตามหน้าบ้านแต่ละคนน่ะหรือเลขเลขเรียกว่าเลขเลขบ้านน่ะเลขที่บ้านน่ะ มันส่งผลนะถ้าเป็นเลขแปดศูนย์อย่างเงี้ยคนอยู่จะเดือดร้อนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกร่างทรงอยู่อะดีหรือเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมนั่งสวดมนต์อยู่อะดีเพราะว่าบ้านที่มีแบบว่าแปดศูนย์นะหรือเจ็ดสาม
แปดศูนย์เก้าศูนย์เงี้ยเก้าเก้าเงี้ย
นะ อืมอืมอืม อืมอืม
แปดเก้าเก้าแปด
อืมอืม
ไอ้ดีเรื่อง เรื่องเอ่อ
ทำพิธีกรรม
ทำพิธีกรรมนะคะ
แล้วก็เรื่องความเชื่ออ่าบ้านแบบนี้ดี
อืม ถ้าเก้าเก้านี่โอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
อืม
นะคะ
นะเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าอิทธิพลบ้านเนี่ยสำคัญมากถ้าแบบว่าถามว่าการดูดวงเนี่ยถ้าถ้าแบบต้องการตั้งชื่ออย่างเงี้ยก็ต้องดูกำลัง ดูกำลังของคนที่เกิดแล้วต้องดูว่ามันมีตัวตัวอักษรอากาลกินีอะไรด้วยในนั้นด้วยเพราะว่า
ค่ะ
หลายๆคนมาถามเราถามคืออะไรรู้ไหมโทรมาถามเฉยๆผมบอกว่ามาดูเลยเช็คเลยนะใจถึงๆหน่อยนะทำให้มันถูกซะแล้วทุกอย่างมันก็จะดีอย่างเช่นการออกฤกษ์ต่างๆนี่ก็สำคัญด้วยเหมือนกันนะการออกฤกษ์เนี่ยอย่างเช่นว่าออกฤกษ์เกี่ยวกับการ
ค่ะ
พิธีการขึ้นบ้านใหม่ การแบบว่าอะไรนะเลิกเลิกที่จะแบบว่าขึ้นบ้านใหม่เลิกที่จะเปิด
เลิกขึ้นบ้านใหม่เลิก
เปิดกิจการ
ตั้งศาลถอน
เอ่อ
ถอนศาลอะไรอย่างงี้ก็ด้วยนะ
เปิดกิจการอะไรเงี้ยมันสำคัญเพราะ
เลิกเปิดกิจการก็คือบวงสรวง อ่าได้ทั้งร้านค้าได้ทั้งโรงงานและได้ทั้งอะไรคะห้างร้านอะไรอย่างเงี้ย
เออโรงแรมโรงโรงโรงแรมได้หมดแต่แค่เพียงว่าเวเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยอย่าง
โรงแรม อพาร์ตเมนต์หอพักอะไรได้หมดนะ
อย่างการที่จะเปิดประเทศรับแขกเนี่ยผมบอกตรงๆนะ
อ้าวพอรู้ว่ามาเรื่องนี้ได้ไง
การจะเปิดประเทศรับแขกเนี่ยคุณจะเปิดกิจการกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคุณต้องทำพิธีการบวงสรวงให้ถูกวันอ่ะ
อ๋อใช่ถูกต้อง
อืม นะคุณต้องทำพิธีการบวงสรวงให้ถูกวันเพราะว่าการที่คุณบวงสรวงถูกวันเนี่ยหรือคุณได้วันที่ดีวันเป็นสีวันที่ได้อะไรมาเนี่ยมันเหมาะมากที่จะทำตรงนี้เพราะว่าการที่เราเหมือนกับว่าเราไปเปิดดูนะไปเปิดดูอะไรรู้ไหมไปเปิดแบบ จะเปิดบ้านเปิดร้านเปิดโรงเนี่ยเราต้องได้นะถามว่าได้อะไรต้องได้สิ่งที่จำเพาะจำเพาะในที่นี้ก็คือเหมือนเฉพาะว่าเออสร้างมาเพื่อเฉพาะเราหรือว่าวันเดือนปีเนี่ยมันดีสำหรับเราเพราะว่าการที่เรียกว่าการค้าขายการที่เราจะทำให้ ดูดูในคอมดีกว่าเวลานะคือการที่เราจะทำให้แบบเหมือนกับว่ากิจการเราเจริญรุ่งเรืองหรือไม่เนี่ย มันขึ้นกับฤกษ์ด้วยนะถ้าเราเป็นมหัทธโนอย่างเงี้ยแล้วตั้งถูกตามฤกษ์แล้วมีบวงสรวงครบนะแล้วการไหว้ครูไหว้ครบเนี่ยถือถือว่าถูกต้องเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่ค่อยยึดถือเรื่องเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องฤกษ์ ฤกษ์ยามเนี่ยมันสำคัญมากถามว่าสำคัญยังไงสำคัญกับคนที่ทำมาหากินความเจริญรุ่งเรืองเป็นมหัทธโนมหัทธโนฤกษ์ก็คือฤกษ์ได้ได้โชคได้ลาภฤกษ์เศรษฐีเป็นฤกษ์ที่ได้เป็นฤกษ์ที่แบบว่าค้าขายอะไรก็เจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองใช้นะเพราะฉะนั้นน่ะ เราคิดจะเดินสายเนี่ยเราก็จำเป็นมากที่จำเป็นจะต้องดูฤกษ์ดูยามแล้วก็ เอ่อจำเป็นมากที่จะต้อง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะพิเคราะห์คิดพิจารณาก่อนที่เราจะทำการลงทุนหรืออะไรก็ตามเนี่ยจริงๆอ่ะควรดูด้วยกับใครที่ไปทำลงทุนไม่ใช่แบบถามส่งเดชไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วสุดท้ายมัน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 ไม่มีอะไรแน่นอนแบบเหมือนก็มีคนถามว่า
คุณพิมนิพิมมิกาสวัสดีค่ะ
อืม
ใครเข้ามาแล้วนะคะคุณช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์โอด้วยนะคะ แล้วก็อาจารย์ท็อปด้วยนะคะ
ถามได้นะครับคนละหนึ่งคำถามแต่ที่ผมมาพูดเนี่ยเรื่องฤกษ์ยามเนี่ย
กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยนะคะหนึ่งข้อ
อืม นะ เอออย่างเช่นเรื่องฤกษ์ยามเนี่ยถามว่าสำคัญไหมบางคนเห็นไม่สำคัญนะบางคนเขาเขามองว่าไม่สำคัญแต่สำหรับคนในที่เป็น นักโหราศาสตร์แท้ๆจะรู้ว่ามันมันสำคัญมากถามว่าสำคัญเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นการชี้ชะตาตัดสิน ในการที่จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองหรือไม่ ถึงได้บอกว่าเวลาคุณจะตั้งฤกษ์เนี่ยในหนึ่งเดือนเนี่ยอาจจะมีวันที่สามารถทำทำฤกษ์ออกฤกษ์ที่จะเปิดร้านเปิดรวงเปิดกิจการอะไรเงี้ยได้แค่สามวัน ถามว่าทำไม เพราะฤกษ์มันก็ต้องฤกษ์จำเพาะเพราะมันมีวันโลกาวินาศทำอะไรการทำการกิจการอะไรไม่ได้ก็มีเยอะแยะนะเพราะฉะนั้นพวกผมเนี่ยก็ให้ฤกษ์อยู่แล้ว ถ้าจะออกฤกษ์อะไรก็ปรึกษาได้เอาละนะคุณจะถามอะไรครับถามได้เลยนะครับนะคนละหนึ่งคำถามนะครับเพราะว่าเวลาของเราก็ใกล้จะหมดแล้ว นะอีกพักก็หมดแล้วพอหมดแล้วเสร็จแล้วก็เราก็ต้องไปนะเอาละครับถามได้เลยนะครับนะเพียงคนละหนึ่งคำถามครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับนะ กดแชร์แล้วนะ นะกดแชร์ นะกดแชร์ออกไปครับนะ อ่ากิ้ว ไม่มีผู้แชร์อ๋อมีผู้แชร์และกิ้วยี่สิบห้าปีเบญจเพส
ชื่อกิ้ว ยี่สิบห้า ปี เบนจามิน คนที่เราคุยเขา
เบญจมิน
ดูเงียบๆมาสองวันแล้วค่ะ อยากรู้ว่าเพราะอะไร
จริงๆคุณติดเบญจเพสเนี่ยนะคุณกิ้วคุณยี่สิบห้าเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาช่วงนี้เขาเหมือนกับเขา มันติดอะไรบางอย่างอะนะอืม แล้วเขาถึงไม่คุย จานโอว่าไง
เงียบมาสองวันแล้วอยากรู้ว่าเพราะอะไรอาจจะมีเรื่องเรื่องการเงินอะไรที่ต้องคิดต้อง
ใช่เขาต้องไปคิดไปวางแผนด้านการเงินมันมีอะไรที่เขาต้องไปทำอ่ะนะ
อืม ราคาเท่าไหร่คะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวสักพักผมก็จะไปละนะอืม ไหนดูซิแชร์แล้ว พิมพ์
แชร์และพิมพ์ ยี่สิบหก ปี สัปดาห์หน้าจะมีข่าวดีเรื่องงานที่กาฬสินธุ์ไหมคะ และจะได้งานนี้ไหม
คือผมบอกแค่
สัปดาห์หน้า
ผมดูแค่ว่าสามวันนี้ว่าจะมีข่าวดีไหมแค่นั้นนะ คุณมีความสามารถผมตอบได้แค่นี้นะภายในสามวันนี้คุณถ้าถ้าคุณเป็นคนจัดเป็นคนที่เก่งมีความสามารถเอาละนะก็เวลาก็คง
ขอนั่งหน่อย
คงหมดละผมไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ